สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับพี่ป้านะและมาสาวหน้าหมุนวันนี้พบกันในสตูดิโอที่ทุ่มทุนสร้างมากเลยทีเดียวนะฮะวันนี้มีประเด็นนะครับระหว่าง vivo xshot และ oppo find7a เราจะเลือกตัวไหนกัน ซึ่งเราบอกกันเลยว่ารีวิวนี้เราจะเป็นกลางเอาซะมากๆนะครับเพราะว่าเราก็ติ่ง2ค่ายนี้เหมือนกัน แต่ว่าเครื่องนี้เราจะบอกเลยว่าของ Oppo เนี่ยมีคนสนับสนุนเรามานะครับนั่นก็คือ Oppo Shop นะครับจังหวัดระยองพี่โบนะครับและพี่เปิ้ลนะครับก่อนที่เราจะเอาเครื่องมาเนี่ยเราบอกกับเขาเลยนะว่าพี่ผมไม่ได้เชียร์สินค้าให้พี่นะผมเอามาสับนะแล้วพี่เปิ้ลพี่โบเขาบอกว่าทำเต็มที่ไปเลยนะครับคือณเวลาเนี่ยเขาไม่ได้ห่วงว่าให้เราเชียร์สินค้าแล้วเขาจะขายได้แต่เขาห่วงผู้บริโภคที่ต้องการได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนนะนี่คือเราต้องยอมรับใจเขาเลยอ่ะเพราะว่าเราก็บอกนะว่าvivo มันบางด้านมันก็เหนือกว่าเขาบอกว่าอ่ะจัดเต็มที่เลยนะครับก็คลิปเนี้ย ก็อาจจะมีคนไม่พอใจแล้วมั้งนะไม่ว่าจะสาวก Oppo หรือ Vivo แต่ว่าเราบอกเลยว่าเราพูดความจริงณวันนี้เราบอกเลยว่าเราแคร์คนที่จะซื้อมากกว่าเพราะว่าคนชอบยังไงเขาก็ของเขาดีทั้งนั้นแหละแต่ทีนี้คนที่ลังเลระหว่าง2ตัวเนี้ยปณิธานเดียวกันเลยครับกับ พี่โบนะฮะว่าเขาจะเลือกอะไรดีระหว่าง2ตัวนี้นะครับเอาข้อมูลให้ดีไปเลยมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันก่อนอื่นเรามาเริ่มกันก่อนเลยเรื่องของหน้าจอเนี่ยของ Oppo นะจะใช้จอ JDI นะครับเพราะว่า ดูง่ายๆเลยจอ JDI มันจะมีแถบเหลืองล่างๆเนี่ย ขอบเหลืองคือมันบางมากๆเหลืองนวลๆล่างๆนะซึ่งเป็นการสถาปัตยกรรมการวางหลอดสีนะครับให้มันแสดงผลของ vivo ไม่ใช่ไม่มีแต่มองแทบไม่เห็นคือถ้าคนปกติทั่วไปใช้อะไม่เรื่องมากอย่างพวกเราจะไม่เห็นเลยนะแต่ของ Oppo เห็นแน่นอนมองนี่เห็นเลยนะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่เห็นก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้ที่ Oppo นี่ช่างเขาเรียกให้ไปแก้ไขแล้วนะครับเรื่องขอบจอเหลืองก็เรื่องนี้เราจะไม่พูดกันแล้วมาพูดเรื่องของสีสันต้องบอกเลยว่า Oppo เนี่ยสีเข้มกว่าแต่สีของทาง vivo จะออกเหมือน iPhone คือสดใสสีสดใสแล้วก็สีแบบเหมือน iPhone อ่ะเอาอย่างนี้เรามา test กันเรื่องของนี่เลย LCD test ดูเห็นไหมฮะสีแดงเห็นไหม เนี่ยคือทางเนี่ยมันจะสีสดใสคล้ายๆจอ LTPS อ่ะแต่สู้หัวเว่ยไม่ได้เพราะมันเหลือบมากเลยจอ vivo เนี่ย เอาเป็นว่าสี contrast ของ Oppo Find 7 เนี่ยจะเข้มกว่านะครับแต่ไม่ใช่ว่าจอของ vivo ไม่สวยใครที่เคยเล่น Honor 3C หรือ iPhone จอของ vivo ประมาณนั้นแต่มันจะค่อนข้างจะเหลือบนิดนึง แต่การแสดงผลสีขาวดีกว่า Oppo แน่ๆฮะเพราะว่ามันคือจอ JDI เนี่ยจุดพิจารณามันเลยคือสีขาวไม่นวลเสมอจอคนที่เล่นจะรู้ดีนะครับ JDI ไม่ว่าจะมี่4ตัวอะไรก็ตามที่ใช้จอ JDI อ่ะตัวท็อปอ่ะจะรู้ดีแต่ vivo นี่ไม่น่าจะใช่หรืออาจจะใช่ก็ไม่รู้หรืออาจจะเปลี่ยนสถาปัตยกรรมใหม่ในการวางอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถามว่าสีขาวนี่แสดงนวลทั้งจอเลยนะแล้วก็สีดำเนี่ย สีดำ contrast สีดำ ดำปืดๆเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับดู YouTube คือจะเห็นว่าสีของ Oppo เนี่ยมันจะเข้มกว่านะครับแต่สีนี่อย่างที่บอกมัน iPhone อะ เอางี้เราเปิดวิดีโอให้ดู
Will you communicate?
Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, the frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, the frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's no sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Hatty, hatty, hat ho. Hatty, hatty, hat ho. Hatty, hatty, hat ho. What the fox say? What the fox say? Big blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise.
เอาล่ะ ระหว่าง 2 ตัวนี้คงไม่ต้องบอกนะว่าลำโพงตัวไหนดีกว่ากันนะครับ คงจะต้องเป็น Oppo แน่นอน ดีกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ vivo ไม่ดี แต่ว่า Oppo เสียงเบสเข้ามาเต็มนะฮะ vivo ก็ดังดีเหมือนกัน แต่ว่าเบสสู้ Oppo ไม่ได้นะครับ ทีนี้มาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย vivo ถอดเปลี่ยนไม่ได้นะ นี่คือ oppo นี่ได้ไปกินเลยนะ ถอดเปลี่ยนได้แล้วก็ชาร์จไวมาก ไวกว่าเยอะ ซึ่งถ้าวันนี้เราไปเที่ยวต่างจังหวัดต้องยกตัวอย่างอีกแล้วนะฮะ เราไปเที่ยวต่างจังหวัด เราไปกินเราไม่มี power bank หรือพกอะไรไปนะ สมมุตินะ แล้วเราไปพักกินข้าวร้านอาหารสักครึ่งชั่วโมง oppo นี่ชาร์จได้เกือบเต็มนะ แต่ vivo นี่ขึ้นมาไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองฮะซึ่งตรงนี้ต้องตอบเลยว่า oppo นี่ได้คะแนนไปเต็มๆเรื่องชาร์จเทคโนโลยีชาร์จไวและถอดแบตเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็การใช้งานแบตเตอรี่พอกันอึดๆพอกันเลยนะครับ แต่ oppo ถ้าอัพเป็น 4.4 เนี่ยจะอึดกว่า vivo นิดนึงอ่ะนิดเดียวเอง vivo ไม่ใช่ว่าอึดนะ vivo ก็อึดมากทีเดียวนะครับ แล้วก็การประหยัดพลังงานของทั้งคู่เนี่ยดีมากๆเช่นกัน ทีนี้ vivo เนี่ยไม่มี NFC เหมือน oppo นะ oppo จะมี NFC มาให้ ซึ่งถ้าถามว่าถ้าแพงกว่ากัน1,000 oppo มี NFC กับถอดเปลี่ยนแบตอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ทีนี้เรื่องรายละเอียดพวกเสียงอะไรต้องมาดูอีกที หูฟังเราจะไม่บอกว่าใครดีกว่าใครใครดีกว่าใครนะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆนะครับ2ตัวเนี้ยที่แถมมาใน ในกล่องอ่ะเอาหูฟังอ่ะเสียบฟังเพลงอ่ะที่แถมมาในกล่อง Oppo เอาไปกินนะเพราะหูฟัง vivo เสียงออกจะแหลมแบบแหลมใสอ่ะประมาณฟังเพลงแบบแจ๊สคลาสสิกอะไรพวกนั้นไปแต่คือเราชอบ Oppo มากกว่าเพราะ Back Audio นี่แบบซัดตับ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 แต่ว่าถ้าใครที่ชอบปรับพวก Equalizer พวกอะไรก็ vivo นี่เสียงจะแบบจะ finale มาก คือนี่แล้วแต่รสนิยมต้องบอกว่าแล้วแต่รสนิยมแต่เราชอบ Max Audio มากกว่า นะครับทีนี้มาในเรื่องของกล้องกล้องนี่ยาวเลยครับกล้องนี่ยาวมากๆกล้องหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกถึงกล้องหน้าก่อนเลยหันมาเลยนะครับกล้องเนี่ย vivo ค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่ององศานะครับเพราะจะกว้างกว่า นะครับกว้างกว่า oppo แล้วก็จะชัตเตอร์ไวมากเดี๋ยวดูชัตเตอร์นะดู1 2ปุ๊บกดติดเลยแต่ oppo เนี่ย1 2กดปุ๊บ เนี่ย delay ปุ๊บแล้วค่อยกดนะฮะแล้วค่อยติด คือ oppo เนี่ยจะอ่ะโหมดธรรมดาก็ได้ คือทุกโหมดอาจจะ delay กว่า vivo กดเนี่ยเห็นไหมมันค่อยติด แต่ว่าการเก็บรายละเอียดเนี่ย oppo เนี่ยเซนเซอร์น้อยกว่าก็จริง แต่การเก็บรายละเอียดข้างหลังเนี่ยนะครับข้างหลังตรงเนี้ย เนี่ยข้างหลังเนี่ย oppo ได้เข้าไปเต็มๆฮะเก็บรายละเอียดดีกว่ากล้อง 8 ล้านของ vivo นะฮะมาก เดี๋ยวเราซูมให้ดูภาพ คือเราทดสอบถ่ายมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็โหมดกล้องของ oppo ในจอแดงๆ ผิวถ้าเกิดถ่ายจะเหมาะกับผู้หญิงมาก ผู้หญิงจะชอบผิวอมชมพูนะ ไปกล้อง oppo เลยฮะ แต่ของ vivo นี่จะเน้นปรับได้ ซึ่งผมชอบ vivo มากกว่า เพราะว่า vivo เนี่ยกล้องหน้าจะออกแนวแบบสีสมจริงอะสีแบบ เหมือนตามที่อยู่นะฮะสมจริงแล้วก็contrast จะไม่เยอะเท่า oppo oppo ถ่ายพวกข้างหลังเนี่ยวิวข้างหลงข้างหลังที่เป็นแบบพวกต้นไม้นี่คือสวยมากเพราะมัน contrast จะเข้มกว่า vivo นะครับ vivo contrast จะไม่เข้ม แต่ว่าการถ่ายสีสันของแสงหน้าคนเนี่ยจะสมจริงมากกว่า แล้วก็ปรับได้เยอะ ซึ่งมันคือผมไม่ชอบให้ผมตาโตอ่ะผมก็เลยชอบกล้อง vivo มากกว่า แต่ oppo เนี่ยตั้งแต่อัพเฟิร์มแวร์มาเป็น v 1.2.6 เนี่ยไม่หลอกเหมือนเดิมนะ เพราะกล้อง v 1 2.0 หรือ 1.2.2 เนี่ยจำไม่ค่อยได้ ถ่ายที่หัวล้านคือหลอกมาก แต่คือพอ oppo อัพมาเนี่ยโอ้ทำได้ดีกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็การเก็บแสงสว่างเนี่ย oppo ได้ไปในจุดนี้นะฮะ เห็นไหม oppo นี่จะได้ไปในการเก็บแสงสว่างนะ ไม่ใช่แค่เราดูในตรงนี้นะ แต่เราทดสอบถ่ายหลายสถานะเหลือเกินหลายหลายที่นะ ก็ oppo ก็ต้องเอาไปกินเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่smooth เท่า vivo นะครับ เพราะว่า oppo น่าจะเปิดรูรับแสงให้ภาพมันสว่างมากขึ้น แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยความหนืดนิดนึง แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่ใช้วิดีโอเลยอะกล้องหน้าไม่ใช้วิดีโอเลยอะก็ต้องให้ oppo เข้าไป แต่ถ้าถามเราเราชอบกล้อง vivo มากกว่า อันนี้ความรู้สึกเราเองนะเว้ยไม่ได้รวมกับใครคือรสนิยมเราเนี่ยเพราะว่าเราชอบแบบปรับแบบดีเราไม่ชอบไปแต่งในแอปอะเพราะว่าปรับในนี้มันค่อนข้างจะธรรมชาติมากกว่า แต่ถ้าใครผู้หญิงเนี่ยต้อง oppo เลยนะฮะเพราะว่ากล้องหน้าดีมาก แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับกล้องหน้าเนี่ยรายละเอียดข้างหลังเนี่ยดีเก็บดีมากดีกว่า vivo ด้วยที่เซนเซอร์ใหญ่กว่าเนี่ยแต่กล้อง vivo มีแฟลชเห็นไหมซึ่งมันดีมากๆเวลาถ่ายตอนมืดจัดๆแต่ oppo เนี่ยมีโหมดนะครับมีโหมดตรงนี้คือกล้องหน้าบ้าอะไรวะ ปรับ scene ได้เป็นโหมดกลางคืน เพราะคือกล้องหน้ามันปรับโหมดได้เว้ย แต่ของ vivo เนี่ย มันก็ปรับได้เหมือนกัน แต่ว่ามันปรับได้พวก HDR อะไรพวกนี้ ซึ่ง HDR vivo นี่ป่วยมาก กล้องหน้า HDR นี่แบบไม่ได้เรื่องเลย ตอนเช้าไม่ได้เรื่องเลยฮะ กล้องหน้า เอาตามเนี้ย เอาตามที่ผมบอกแล้วกัน คือกล้องหน้า HDR เนี่ยเหมาะสำหรับถ่ายกลางคืนนะของ vivo แต่ถ่ายตอนเช้าขาวไปซะหมดเลย รายละเอียดหายหมดนะครับ แต่ว่าใบหน้าสวยนี่ชอบมากๆนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะบอกเหมือนกันว่า vivo เนี่ยมีกันสั่นใช่ไหม กดถ่ายอย่างเงี้ย กดอย่างเงี้ย เนี่ยถ่ายละ ถ่ายละ แต่ของ oppo ปุ๊บ เนี่ยมัน delay อ่ะ คือจริงๆมันไม่ได้เป็นผลเสียอะไร แต่เราเทียบให้ดูว่ามัน oppo มัน delay กว่า ที่ระวัง oppo ไม่ใช่อะไรเว้ย เราเมื่อยมือ oppo มัน delay กว่านิดนึง แล้วก็ภาพเนี่ย ภาพในเวลากลางคืนเนี่ย oppo ต้องมือนิ่งมากๆนะ ไม่งั้นภาพมันไม่คมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอัพลงโซเชียลอะไรมันดูได้ แต่ถ้าเราซูมไปเนี่ย สู้ vivo ไม่ได้เลย vivo แบบ vivo ถ่ายอย่างเงี้ย สมมติในวันมินิถ่ายอย่างเงี้ยกดปุ๊บติดเลย คือ vivo ชัตเตอร์ไวแล้วก็ถ่ายภาพตอนกลางคืนดีมาก แต่ว่าถ้าถามว่า white balance ใครดี oppo ดีฮะ โดยรวมเลยนะ oppo white balance ดีกว่า แต่ถ้าไม่เทียบกันนะวันเนี้ย คือมันสวยคนละอย่าง แต่ vivo แบบมือสั่นถ่ายมันก็ยังคมอ่ะ แต่ oppo ต้องมือโคตรจะนิ่งมาก แทบสตาร์ฟมือไว้เลย ถ้าเพื่อนๆบอกว่าทำไมไม่เอาขาตั้งกล้องมา มันคือมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนเนี้ยเราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ไม่ใช่ว่าต้องเอาขาตั้งกล้องมาวัดแสงเท่านั้นให้มันเท่ากัน ไม่ คือเราจับอย่างนี้ฮะ เราจับอย่างนี้ มือโคตรนิ่งมาก แล้วถ่ายพร้อมกัน ภาพไหนที่มันเหลื่อมล้ำกันเราก็ลบทิ้ง เราถ่ายใหม่ ภาพไหนที่เรารู้สึกว่าเราขยับนิดนึง แล้วกล้องมันไม่นิ่ง เราก็ถ่ายใหม่ให้มันเท่ากันที่สุด คือเราไม่รู้จะไปบัฟใครยี่ห้อไหนยังไง เพราะว่าเราก็ขายทั้งคู่อ่ะ เอางี้ดีกว่า แล้วเนี่ยพี่เขาสนับสนุนมาเราจะไปบัฟ oppo ทำไมจริงปะแต่อันนี้มันเรื่องจริงเราต้องพูดเรื่องจริงว่า oppo เนี่ยต้องมือนิ่งสุดๆเลย ถึงจะได้ ทีนี้โหมด HDR ข้างหลังนะครับ HDR เนี่ย oppo ได้เปรียบนะ ในเรื่องของการถ่ายกลางคืน ถ้า HDR ของ vivo ก็จริงอยู่ที่ Auto vivo เนี่ยถ่ายดีมาก กดปุ๊บถ่ายคมแล้วก็เก็บแสงอะไรดี แต่ว่า HDR เนี่ยถ่ายปุ๊บฟุ้งกระจุยไปหมดนะฮะแบบ oppo เนี่ยเอาไปกินเลย HDR ทั้งตอนเช้าทั้งตอนคืนเลยนะ แต่คือตอนเช้าแล้วแต่คนชอบแล้วกัน เพราะ vivo เนี่ย HDR ตอนเช้าค่อนข้างจะสีสมจริง แต่ oppo เนี่ยจะเร่งคอนทราสต์ให้เข้มขึ้นนะฮะ สีจะเข้มขึ้นแล้วก็ปรับความสว่างทำให้เราไม่ต้องไปแต่งภาพอะไรเยอะเลยนะครับ ส่วนโหมดกลางคืนเนี่ยพอๆกัน แต่ HDR นี่สู้ oppo ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าถ่ายออโต้นี่สู้ vivo ไม่ได้เลย vivo นี่กดแชะกดแชะแบบชัดทุกมุมมองอะแต่ oppo ต้องมือนิ่งจริงๆ เอาล่ะ ส่วนเรื่องวิดีโออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครชอบอะไรตัวไหนนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันว่า 2 ตัวเนี้ยภาพถ่ายโหมดภาพถ่ายมันจะเป็นยังไง เอาล่ะเพื่อนๆ เรามาดูภาพแรกกันเลยนะครับ ภาพแรกเนี่ยถ่ายตอนประมาณตี 5นะ แล้วก็มีแสงไฟสีเหลืองนะครับ สาดส่องเข้ามาที่ถนน ต้องบอกเลยว่าภาพเนี้ย Oppo Find 7a เนี่ย เนียบกินขาดมาก เพราะว่า White Balance โอ้โห จะตรงไปไหนวะ แบบตามนั้นเลยสภาพตามนั้นนะพอมาภาพที่2เนี่ยเป็น HDR ซึ่งถ้าใครที่ชอบแบบ แนวแบบแต่งมาแล้วอ่ะก็น่าจะเป็น Find 7a แต่ว่า Xshot เนี่ย คือ White Balance Find 7a ตรงกว่าด้วยนะ พอทีนี้พอมาซูมปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่า Xshot เนี่ยเก็บรายละเอียดตอนมืดดีมากๆ คือถ่ายมือไม่นิ่งมันก็ยังชัดอะแต่ Find 7a ต้องถ่ายมือนิ่งๆนะฮะแต่ว่ารายละเอียดยังเก็บได้ไม่สู้ Xshot แต่ว่า คนส่วนน้อยที่จะซูมขนาดนี้นะ นี่มาดูรูปของดอกนี้ต้องให้ Xshot ได้ไปเลยนะครับ เพราะว่า สีของสภาพจริงแล้วก็ ก็สูสีกันมาก เอาเป็นว่ามัน พอกันเลยนะครับรูปนี้แต่ว่าถ้าเป็นเราชอบ Xshot แต่พอมารูปนี้ต้อง Find7a เลย เพราะว่า ดอกสีแดงจริงๆเนี่ยจะเป็นประมาณ Find7a นะแล้วก็รายละเอียดประมาณนี้เลย แต่ว่า เพื่อนๆคนไหนเนี่ย เคยถ่ายดอกไม้ Xshot แล้ว white balance สีแดงเพี้ยนเหมือนเราไหมเราว่าก็น่าจะเป็นหลายคนอยู่นะ ทีนี้มารูปของรูปนี้นะครับ สีจริงๆมันอยู่ประมาณ2กึ่งกลางรูปนี้ให้พอๆกันแล้วกัน พอมาถึงรูปนี้ท้องฟ้าของ Find7a นะจะเป็นสีออกเขียวๆหน่อย แต่ของ Xshot เนี่ยจะเป็นสีขาว ก็แล้วแต่คนดูคนชอบแล้วกัน นะแต่ พอมันเป็น HDR ปุ๊บเนี่ย Find7a จะเร่ง contrast ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเงาๆครอบต้นไม้เนี่ยนะเป็น อันนี้อยู่แล้วนะของ Find7a เอกลักษณ์นะครับ พอมาถึงรูปเนี้ย Xshot รูปขวาเนี่ย เราไม่ชอบเลยเพราะ ดูสีมันแบบไม่ดีซะเลยแต่ Find7a เนี่ยทำได้ดีเกินคาดนะครับ สีเก็บการเก็บเมฆเก็บท้องฟ้านี่มาเต็มหมดนะครับ องค์ประกอบโดยรวมนี่ดีกว่าเยอะแล้วนะครับ ภาพนี้นี่ก็เราก็ถ่ายเป็นแบบ auto นะแต่พอมา HDR ปุ๊บเนี่ย Xshot จะกลายเป็นว่าสีสมจริงนะครับ ในสภาพจริงมากกว่า โดยที่ Find7a เนี่ยจะเร่ง contrast แล้วก็การ อย่างที่บอกอะ HDR ของ Oppo Find7a เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากฮะ จะเป็นประมาณเนี้ย ก็ดูแล้วใครชอบภาพไหนก็นี่แล้วกัน พอมันเป็นภาพของตอนกลางคืนถ่ายที่ Tesco Lotus เนี่ย จะเห็นว่า Oppo Find7a เนี่ยครับ white balance ตรงกว่า Xshot นะครับ แต่ Xshot เนี่ยอย่างที่บอกกดถ่ายมันก็คมเลยนะฮะ ภาพคมแล้วก็ ชัดอะนะครับ แต่พอมาซูมเนี่ย เห็นเลยว่าOppo Find7a เนี่ยรายละเอียดไม่เท่า แต่ว่าภาพของตัวที่เราลงเนี่ยมันเป็นภาพย่อขนาด เดี๋ยวเราจะลงให้ใน Website นะ แบบเต็มๆไปซูมกันเลยว่าXshot มันคมกว่าจริงๆนะครับ ต้องยอมรับกันไปในเรื่องนี้นะครับ แต่ white balance อย่างที่บอก Oppo Find7a ตรง แล้วภาพนี้มา Oppo Find7a ก็กินไข่เช่นเดียวกันนะครับ HDR Oppo Find7a ทำได้ดีมากในตอนกลางคืน เพราะว่ารายละเอียดตรงหลังคานะครับ เก็บได้ดีนะครับ ไม่หายแล้วก็ ตัวท้องฟ้าของ Xshot เนี่ยฟุ้งเห็นไหมฮะ เป็นเทาๆไปเลยอ่ะ ไม่รู้เราก็วิจารณ์ตามที่เราเห็นนะ นะ HDR ก็ Find7a ไปกิน ส่วน Night Mode เนี่ย ถ้า คือเรา โดยส่วนตัวเราชอบ Xshot มากกว่า เพราะว่าเราชอบแบบภาพที่มันคมมากๆ แล้วก็สีนะครับ แต่ถ้าถามว่า white balance ตัวไหนตรงก็ต้องเป็น Find7a จะตรงกว่านะฮะ ตรงกว่าแล้วก็ รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนอันจริง ๆ มากนะครับ แต่ภาพนี้เราบอกเลยส่วนตัวเลยเราชอบ Xshot เพราะว่าเราชอบภาพที่มันแบบสวยๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ขอแค่ white balance ไม่เพี้ยนมันก็ ถ่ายมาสวยมันก็โอเคแล้วใช่ปะ พอมารูปนี้นะครับ รูปกล้องหน้าอย่างที่บอกเลยว่า Oppo Find7a เนี่ยจะสีสันจะสวยกว่า โดยที่ Xshot เนี่ยจะเน้นสีเหมือนสภาพจริงๆเนี่ย แล้วก็ภาพเซนเซอร์ของ Find7a เนี่ยมา 5 ล้านพิกเซลก็จริงนะฮะแต่ว่าเก็บรายละเอียดทั้ง ด้านหน้าของหน้าของเราเนี่ยกับด้านหลังเนี่ยทำได้ดีมาก โดยดูจากรูปเนี่ยที่เราซูมให้ดูนะ ดูต้นไม้ที่อยู่บนกำแพงฮะแล้วก็ดู หน้าเราเนี่ยหน้าบูดๆของเราเนี่ยดูเลยว่า Oppo เนี่ยภาพคมมากนะคมกว่า Xshot ตัวนี้เราถ่ายวัดกันหลายหลายรอบมาก นะหลายรอบมากเฟิร์มแวร์ล่าสุดเลย 1.2.6 กับ V 1.18 นะฮะของ Xshot เนี่ย ก็จะเห็นว่ารายละเอียดด้านหลังของ Oppo Find7a เนี่ยเก็บอยู่หมดนะครับ แล้วก็ภาพคมชัดนะฮะ ทำได้ดีจริงๆทำได้ดีจริงๆ คือกล้องเขา ทำได้ดีจริงๆ แต่โดยรวมเราชอบกล้อง Xshot มากกว่า คือเราไม่ชอบกล้องแบบอมชมพูมากเท่าไหร่นะ อันนี้รสนิยมส่วนตัวนะเว้ย อยู่ที่คนชอบ แต่พอตอนคืนเนี่ยต้องชม Oppo Find7a เหมือนกัน โหมด Auto Find7a เนี่ยสว่างมากนะฮะ คือไม่รู้ว่าเขาอาจจะ เปิดรูรับแสงให้มากขึ้น ดูหลอดไฟข้างหลังเห็นไหมหลอดไฟตรงข้างหลังเราตรงข้างหลังหน้าเรา หลอดไฟมันจะสว่างวาบขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ทำให้หน้าเราสว่างขึ้น โดยที่ Xshot นี่มืดตึ๊บเลยอะ แต่พอทีนี้มาโหมดของ HDR ของ Xshot เนี่ยทำให้หน้าเราสว่างขึ้นมากนะครับ โดยที่ Find7a เปิด Night Mode นะครับ ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆที่จะถ่าย Xshot นะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ที่มืดๆแบบนี้นะฮะให้เปิด HDR นะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ ดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลย Xshot จุดเด่นของเขาเลยกล้องหน้าเขามีแฟลชคือมืดแค่ไหนก็เปิดแฟลชแล้วแฟลชเขาเนี่ยไม่แสบตาด้วย คือแฟลชเป็นเราขอชมแล้วแฟลชเขาทำมาได้ดีนะ คือถ่ายแล้วไม่แสบตาแม้จะในการอัดวิดีโอหรือถ่ายรูปก็ตามนะครับ ต้องขอชมเชยในเรื่องที่ใส่แฟลชกล้องหน้ามาให้ถ่ายตอนมืดจัดๆนะ ทีนี้มาดูกันโทน คีย์บอร์ดเนี่ย ก็ดูกันไปเรื่อยเปื่อยครับ ภาพแล้วก็วิจารณ์กันไปตามที่เรารู้อะเราก็ไม่ได้เก่งอะไร โทนของ Oppo Find7a จะสีชมพูนะ Xshot นี่จะสีเหลืองฮะ เห็นต่างกันชัดเจน แต่สีจริงๆของสองภาพเนี่ย มันไม่ได้เป็นสีชมพูและสีเหลืองนะ คือมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางส้มๆอ่ะ เอางี้ดีกว่า แล้วก็นี่ภาพในห้างโลตัสนะครับ เราไปถ่ายมา Xshot นี่จะ contrast แล้วก็ นี่เข้ม แต่ว่า balance Oppo Find7a จะตรงกว่านิดนึงนะครับ อยู่ที่ชอบ อันนี้อยู่ที่ชอบ บางทีเราก็เลือกที่มันถ่ายรูปสวยนะ บางทีเราก็เลือกที่ white balance มันตรงเป๊ะๆ ทีนี้มันดูในรูปของการเปิดแฟลช เปิดแฟลชเนี่ย ต้องชมของ vivo xshot ให้แฟลช True Tone มา ซึ่งเวลาถ่ายเนี่ยมันไม่ได้สว่างมาก แล้วเวลามันเก็บรายละเอียดแบบ มันเหมือน มันเก็บรายละเอียดดีแล้วก็แสงเสริงนี้ดีกว่า Oppo Find7a มากทีเดียวนะในการถ่ายแบบ ภาพทั่วไปที่เปิดแฟลช ของ Oppo Find7a นี่สว่างวาบเลยนะฮะคือถ้าจะใช้ Oppo Find7a เนี่ย ก็ คนที่ชอบน่าจะเป็นคนที่แบบสาดแสงแบบให้ห้องมันสว่างแบบโอ้ย เราเคยลองถ่ายห้องแล้วนะสาดทีนึงโอ้โหสว่างทั้งห้องอะ สาดแล้วถ่ายนะครับมันก็ เป็นข้อดีเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราจะเอาภาพที่มันสมจริงมากกว่าก็ต้องยกเครดิตให้ vivo xshot นะฮะที่ใส่แฟลช True Tone มานะครับแล้วก็แฟลชของกล้องหน้าอีกกล้องมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะแต่ถ้าเป็นเราเราชอบ vivo xshot นะเพราะแฟลชเขาเปิดแล้วสวยจริงๆ แล้วก็สำหรับนะครับเพื่อนๆที่ ต้องการอ่านบทความเต็มๆนะฮะหรือว่า VS เต็มๆของ Oppo Find7a และ Xshot เนี่ยสามารถติดตามได้ Website แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงรูปนะครับใน Website ขนาดเต็มนะให้เพื่อนๆไปซูมกันได้เต็มที่สำหรับวันนี้นะครับอาจจะผิดพลาดหรือบกพร่องตรงไหนนะขอโทษไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่พอใจใครก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าเราต้องเป็นกลางจริงๆตรงนี้ และถ้ามันไม่ละเอียดอะไรมากพอเดี๋ยวเราจะเขียนเติม ใน Website ของเรานะให้สมบูรณ์ที่สุดยังไงเพื่อนๆฝากติดตาม Website กันด้วยสำหรับวันนี้เราไปแล้วสวัสดี